โอ้ พี่โอ๊ตหมานแล้ว ได้แล้ว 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 นี่ครับ ปุ้ย เป็นได ยี่สกครับ ยี่สกครับ หมานแล้ว หมานแล้ว เป็นไดครับ เข้าชิงหลิวอ่ะ ขึ้นกับบ่ได้ครับนี่ครับ แม่ พี่โอ๊ตจัดให้ครับผม ตัวใหญ่นะครับนี่ ไอ้โอ๊ตยกโชว์เนี่ย ยกโป้เนี่ย ปุ้ย พูดนะครับพี่น้อง ตัวบักใหญ่เลยครับผม หมานๆ นะ ไปนำกัน อู้ ปลาขึ้นไหม
ละอยู่บ่อนใดในแผ่นหล้า สิสุขทอดอกเฮือนเฮา ยามใจเหงาให้คืนนา จำปนป่ากะสุขล้น ชีวิตคนไทบ้าน คนอีสานเว้ากันง่าย มาเบิ่งเด้อ ยามตะเว็นค่อยบ่าย กอข้าวเขียวแสงแดดตอง อุ้ยมองแล้วกะแฮงงาม